สวัสดีกันด้วยครับนี่อยู่กับนโมเกมมิ่งกับเกม Arena Breakout ซึ่ง ไอ้ต้องพูดสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าย้อนหลังด้วยนะเพราะว่าไอ้ช่วงปีใหม่อ่ะผมไม่ได้มาอัดทำคลิป ซึ่งช่วงนั้นก็ติดเดลต้าแล้วไอ้ช่วงนั้นมันเป็น คลิปเก่าๆที่เอามาลงย้อนลงที่ผมไปกู้ไม่ได้เลย ซึ่งอันนี้ก็มากับพี่เขาจะมาแบก ทางอารีนาเขาให้ปืนเนี้ยเอาปืนเนี้ยแบบนะปืนเป็นอะไรวะ ปืนส้นตีนส้นตีนนะ ผมให้ดู เนี่ยปืนเนี้ยเอาไปทำคอนเทนต์แบบนะ เขาให้หาคอนเทนต์ให้นิดนึงเขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้สปอนหรือเขาไม่ได้อะไรเขาแค่ฝากหาให้หน่อยเนี่ยไอ้ปืนเนี้ย เนี่ย ปืนเนี้ย แต่งมาให้เขาแต่งมาให้นะเนี่ยแต่งมาให้ดีเลยแหละ ซึ่งก็ไปไปคุยกับเพื่อนในทีมกัน เอ้ยผมเปิดคลิปไปแล้วนะไปเลยไหมไม่ต้องรอเพื่อนไหม
ไปเลยก็ได้นะ สุ่มเอาข้างหน้าก็ได้มั้ง เฮ้ยเอากดไปกดไหน
อืม
มา จะมีใครไหมเนาะ
โอ้โห
โอ้โห สองคน
มีโอกาสห้องบอทเยอะนะเพราะตอนนี้คนเขาไปชุกชุมกันอยู่แถวแถวคลังแสงทะเลทรายหรือไม่ก็เอนั่นน่ะ
โดนัว
ทางด้านของไร่ ไร่อะไรนะไร่ไอ้ดอกสี่ชิ้นน่ะ มีโอกาสที่เป็นห้องบอทแล้วมากันสองคนแบบเนี้ยเพราะว่านี่เราเป็นเพื่อนเชิญในตี้ไง มันไม่ใช่เพื่อนที่สุ่มมาถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่สุ่มมาการันตีคน ถ้าเกิดไม่เจอเพื่อนสุ่มแบบเนี้ย มันแทบการันตีเป็นห้องบอทอะสำหรับผมนะที่ผมเจอบ่อยๆอะ นี่ไม่รู้สำหรับคุณเปล่า
เพิ่งเจอมาในห้องบอทอ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้
ชิว
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจอห้องคนหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดเป็นห้องบอทนี่สองคนแข่งแย่งชิงดีวิ่งไล่เซฟกันนะ
บอทหรือบอทเนาะ การันตีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โกไลออนอีกแล้ว
หกช่องแม่
ปาร์ตี้โอ้ กด save นี้นะ
ของคุณมีขึ้นเตือนเก็บของพิเศษกระเป๋าเดินทางพรีเมียมอะไรไหม
ไม่น่าใช่ห้องบอท
อ่ามีคนกดประตูไม่ใช่อันนั้น
กระเป๋าเดินทาง โอเคห้องคน
หนึ่งนาทีสี่สิบ
ประตูแตกแน่เลย
ใช่น่าใช่ประตูแตก
บอท
ปลดเก็บเสียง
โอ้โหโคตรเกลือ
ผมผมไปดูเซฟตรงนี้
โอ้เกลือมาก เกลือมาก
อืม เดี๋ยวผมก็จะเป็นคนเกลือตามคุณไป บอกเลยโลกไตตามหาพวกเรานี่แหละ ไม่มีคนจะเกมไหนเป็น ไอ้โรค โรคไตเท่ากับเกนชินอารีนาการีนาเดลต้าฟอร์ส แล้วก็ทางด้านของ
ๆ
ไอ้อะไรนะที่ว่าเป็นรถไฟอ่ะ
โอ้บอทแม่งจริง
มันชื่ออะไรคองไกสตาริวเออ ได้ของทองเนี่ยคุณมีเซฟสี่ช่องไหมของทองสี่ช่องอ่ะ เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
Watch this location.
ผมมีแค่เซฟสอง
โอ้โห
เราเล่นไหนดีอะ
ไม่รู้อะ ไปเข้าข้างในกับพวกเขาไหมไปลองไปดูตีข้างในดูอะ คุณไหวไหม
ดูหลังเต็นท์กัน
ไปลองเต็นท์พยาบาลลองแล้วลองเข้าไปดูข้างในอ่ะคุณไหวไหม แต่ผมไม่ไหวแน่นอน
ข้างในแล้ว ไม่ไหวเราข้างในอะ
โอ้โห
แต่หลังเต็นท์เราสเตวอลก็ได้
แล้วแต่คุณ
เหมือนมันจะเข้าไปแล้วนี่แหละ คิดว่า
ใช่ กล่องกล่องทดลองตรงนี้เปิดไหมไม่เปิด แสดงว่าไม่ได้วิ่งมา โอ้ มึงไม่ตกูเจอของเล่นกูละ บองขาวหลามอันบักเอกเนี่ย
<laughs> อาร์ พี
ไอ้ปืนไฟเมื่อก่อนเกรียนมากเลยฆ่าเพื่อนได้เนี่ยโคตรชอบมันเลย เพราะระเบิดไฟทำอะไรเพื่อนไม่ได้แล้วสมัยเนี้ย
เซฟเปิดไปแล้ว
ไอ้กล่องอ๋อนี่
เข้าในไปแล้ว
น่าจะใช่
แล้วเราฟาร์มข้างนอกแล้วนะ
นอกจะมีคน ลองไปดูเรดาร์ไหมงั้นอ่ะ
ไปเราไปเรดาร์ดีกว่า
โอเค ผมเจอใครผมเอาบ้องข้าวหลามยัดหน้าเลยนะ
เราไป
อู้หลีก
มันไม่โดน damage เพื่อนใช่ไหม
หลีกส้มใช่ไม่ไม่โดนไม่โดนถ้าเกิดเพื่อนไม่ไปอยู่ใกล้ศัตรูอะ
อืม จำได้ว่าอัปเดตใหม่มันไม่โดน
ถ้าเกิดเพื่อนอยู่ใกล้ศัตรูก็โดนนะ นี่ต้องอย่างนี้ด้วย
อ่างั้นงั้นก็แย่เลย <laughs> งั้นก็แย่แล้ว
<laughs> เย่แล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้ไปทางนั้นเลยเหรอ airdrop อะไร airdrop airdrop ทีเจ็ดฟรีหรือว่าอะไร
ไอ้ดรอปอ๋อไอ้ดรอปทดลอง
เสียงอะไรบนหัวแล้ว บทบทมี safe ไหม
มี safe อยู่
จะบอกนะมีแค่สองตี้เรากับเขาข้างในอ่ะผมไม่เคยได้ยินเสียงอยู่ที่อื่นเลยนะมันจะเป็นไปได้ไหม
ไม่แน่อาจจะเป็นตี้ที่มันไม่เดินก็ได้ตี้หนูอะระวังด้วย
อืมโดนบ่อยโอ้ยผมเห็นคุณแล้วเสียหรือเปล่าตรงนั้นผมโดนบ่อยแล้วโดนหลายเม็ดด้วยโอ้โหขอบคุณมากสำหรับความเค็มนี้แต่ทีหลังไม่ต้อง
<laughs>
ไปไปนี่ไหมไปตรงไอ้พื้นที่เก็บอุปกรณ์อ่ะที่เอแจกมันอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคแบบ
มันจะเป็นอีเวนต์ของทาเรียใช่ไหมถ้าเกิดเอแจกมันอยู่อ่ะมีร่องรอยบอดตาย
น่าจะมีตัวมาแล้ว
นั่นมันไปไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่เราโดนดักนะจาน
เฮ้ย เสียง
Found some loot here.
เสียงไปไหนเปิดไปแล้ว ไปตรงเมืองไหม
อืมเหมืองน่าจะยังไม่มีใครเปิด
หรือเขาจะเลาะเข้าไปตีกันข้างในคลังแสง อืม
เฮ้ยมีตัว มีตัวมีตัว
อยู่ให้ดีละ
มาแล้ว
ล้มหนึ่ง
ตาย ตายหนึ่ง
ล้มหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยกระสุนหมด ตายไหม
ผมตายเหมือนกัน มันยิงทะลุคุณมาโดนผมเลย
อ่าโอเค <laughs> โอ้ยน่าจะรีกระสุนก่อน ไม่น่าเลยโอ้มันตายน่าถ้ากระสุนผมไม่หมดอ่ะ
โอ้โห ผมไม่ได้ล็อกรอ เอ็ม พี เอ็กซ์ ผมไม่ได้แต่งฮิตไฟด้วย
โอ้เข้าหน้า อาร์ พี เค ว้า เป็นร้อยเลย
โอ้ อาร์ พี เค กับ เอส วี ดี
อืม ปิดทรัพย์สินสูงก็ได้มั้ง
หืม
เผื่อจะเจอพวก ทรัพย์สินสูง แต่ก็ <laughs> พกระเบิดไฟไปหน่อยก็ดี
ปิดหรือเปิดนะ
ปิดปิด
อย่างนี้ใช่ไหม
มันจะได้เจอ ใช่ใช่ จะได้เจอ คนเพิ่ม เอ็ม พี เอ็กซ์ เล่นดีกว่า พี เอ็กซ์ งบประหยัด
อืม เอ็ม พี เอ็กซ์ ประหยัดอะดี
นี่แสนหนึ่ง แรงแรง เสียดายจัดเลยเมื่อกี้นี้น่าจะเหลือสองตัว
เหลือสองเหลือสอง
ก็ตายไปแล้วสอง เรายิงตายไปแล้วสอง เสียดายจัด
ไป เอ็ม พี เอ็กซ์ กันเหมือนเดิม เดี๋ยวนะผมขอไปเปลี่ยน skin เอ็ม พี เอ็กซ์ แป๊บ รู้สึก skin นี้มันไม่ค่อยถูกกับผมยังไงไม่รู้
น้ำกัน ตีหนูแท้ขา
<laughs> หนูล้วนน่ะ <laughs> บอกเลยถ้าเกิดทีเจ็ดมานี่ฟันร้ายทีเจ็ดแบบดีๆนี่เองอะตี้เราเนี่ย ใครเนี่ย ใครเข้ามาเนี่ย
เอ๋มาพี่โฟ เต้นหรือเปล่า
ดีครับ คนไทยด้วย
พี่บ่าว
เล่นหรือเปล่า
พี่บ่าว พี่บ่าวผมเอง
พี่บ่าวไม่มีไมค์หรือไมค์พูดไม่ได้ไม่รู้นะ
สาม
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งก็อาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่า
พอดีเซตห้าเลยลือ
อันนี้ผมปวดเยี่ยว ผมปวดท้องด้วยก็เลย
ผมเซตหนูกันนะ
ทำได้น้อย หน่อยคลิปสั้นๆ อันนี้ก็เป็นคลิปลองอำลองไปผมจะมาอัดอีกทีนึง
อยากใส่ไปเล่นด้วยอยู่ ในกดลิสต์ช่วงนี้เงินน้อย
ซึ่งก็ต้องขอให้ด้วยนะครับคลิปนี้เพราะว่าอาจจะเอาอีกชาตานึงแต่ไม่ไหวแล้วผมอ่ะผมไปเข้าน้ำก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ กินข้าวอิ่มจะเป็นอย่างนี้เลยแหละผมอ่ะ
เนี่ย